เมื่อกี้เราเข้ามาห้องนี้ใช่ไหมอะเดี๋ยวทางออก
น่าจะ
เฮ้ย
อานาลองหาตรงนู้นได้ไหมอ่ะออกได้เปล่าอ่ะ
เออไปตรงนั้นดิ
ใช่ประตูไหม
ไม่ใช่อะมันเป็นกำแพง
อุ้ย
มันเปิดไม่ออกอะ
ตรงนู้นไหมแสงสว่าง
เกือบออกอุ้ยมันออกไม่ได้อ่ะมันแบบ มันเป็นหน้าต่างอย่างนี้เลยอ่ะพี่ลองหาได้ไหม
โอ้ยอันนี้ก็เป็นผนังอ่ะ
เปิดไม่ได้เลยเหรออะตรงนั้นอะที่มันจะเป็นกรหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้เฉยหรือเปล่าโอ้
อ๋อ คิดว่าไม่ได้
ย
โอ้ย
คือแบบโอ๊ยทำไมไม่เจอเนี่ยหาตั้งนานแล้วนะ
โอ้ย เอาแล้วเมื่อกี้เรามาทางไหนนะ
โอ้โหจำไม่ได้แล้ววิ่งไปทั่วเลยอ่ะเราอ่ะ
ขอพักก่อน
โอ้ยพักก็ได้แป๊บนึงมีแสงโอ้ย
ไม่อยากอยู่ที่นี่อ่ะมันน่ากลัว
อยากออกไปแล้วอ่ะ
โอ๊ย เจอแสงนึกว่าทางออกแล้วนะเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่จะได้ออกจากที่เนี่ย
เหนื่อยแล้วอ่ะ
เอาโทรศัพท์มาเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้เอามา
หรอเขาก็ไม่ได้เอามาตัวเอามาไหม
ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามาเหมือนกัน
โอ้ยจะติดต่อใครได้เนี่ยแล้วใครจะรู้บ้างว่าเราอยู่เนี่ย
โอ้ย โอ้ยหิวน้ำมาใครมีน้ำบ้าง
มีไหม
ไม่ได้พกมาเลย
ไม่รู้ขนมก็ไม่มีอ่ะไม่มีแม้แต่ลูกอม
โอ้ไม่ได้อะไรมาเลยอ่ะ
ก็เรามาวิ่งเล่นเลย
มีน้ำไม่มีเลยเหรอ
เฮ้ย ได้ยินอะไรไหม เสียงอะไร เสียงอะไรอ่ะ เออเหมือน
มันดังขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ
มันดังอ่ะ ข่าวอะไรอ่ะตึกนั่นเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยมันใกล้แล้วอ่ะไป
ออกจากบ้านนั้นได้อ่ะ
เออออกมาได้ไงก็ไม่รู้
โอ๊ย
โอ้ย
อันนั้น
อันนะ ขายขำแล้วนึง
อุ้ย โอ๊ย
ก็เจ็บวะ
เจ็บไหมเนี่ย
โอ๊ยเจ็บ
เป็นแผลเปล่า
ไม่รู้ต้องฟื้น
ต้องฟื้น
เป็นไหม
โอ๊ย ไม่เป็นดีละ
เออ
อ๋ออ๋อช้ำ
เฮ้ยแล้วเราจะไปยัง
เราจะไปยังไงเราออกจาก
ออกมาแล้วแต่เราก็หลงอยู่ดีอะมาอยู่ในป่า
โอ้ย
เฮ้ย
อะไร อะไร
ได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงเมื่อกี้เลยอ่ะหรือว่ามันตามเรามา
อุ้ย
ใช่
เฮ้ยมันเสียงเดินอะ
มาทางไหนอะมาจากทางไหนอะ
ไม่ไหวด้วยเราจะ
ได้ยินเสียงมาจากทางนั้นอ่ะ
ทาง ไป
เฮ้ย
ไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ โอ๊ยโอ๊ย หลบตรงนี้แล้วกันเนาะ
ระวังหินระวังหิน โอ้ยนี่ในถ้ำมันว่าหวังว่าจะไม่ตามมาแล้วเนี่ย
น่าจะอยู่ที่เนาะ น่าจะไม่มาแล้วแหละ
ระวังนะ
ไม่ไหวอ่ะ
เหนื่อย
หลงแล้วหลงอีกอ่ะ
เออ
จะหาทางกลับบ้านเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่คุ้ม น่ากลัวมากอะ
เนี่ยพ่อแม่ก็ต้องเป็นห่วงเราแน่เลย
เธอนั่นแหละชวนมาทำไมเนี่ย
เออ
อะไรก็มันเหงาอะอยู่บ้านไม่มีอะไรทำเนี่ยแล้วชวนเล่นทำไมอะวิ่งไปทั่วเลยเนี่ย
โอ้ยไม่น่ามาด้วยแบบช่วงนี้นอนอยู่บ้านเฉย
เนี่ยแล้วก็วิ่งไปทั่วห้องทั่วนี่เลยแล้วก็มาเนี่ยได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ยพวกเธอไม่ต้องโทษกัน ตอนนี้ต้องช่วยกันหาวิธีกลับบ้านก่อนโทษกันไปทำไมโอ
เธอ้นั่นแหละชวนกันเล่นซ่อนแอบทำไม
ก็เหงาอ่ะ มันจะทำอะไรอ่ะ
โอ้ยทำยังไงดีอะ
โอ้แต่ตอนนี้เราต้องชวนกันออก
อุ้ยมันก็เย็นแล้วว่ะ
ใช่เรามาตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ พ่อแม่จะด่าไหมเนี่ย
โอ้ยหิวหิวตอนนี้
โอ้ย
มันน้ำกินได้ไหมเนี่ย
ไม่ไหวอีกอะ
ระวังนะ
ไม่น้ำมันเย็นเกินไปอ่ะ เย็นเกินเฮ้ย
ทำไม
อะไร
อะไร อีกแล้วเหรอ
เหมือน
ใช่หรือเปล่า
เหมือนเดิมเลยอะ
หลอนหรือเปล่าเราหลอนหูเองหรือเปล่า
ไม่ไม่
เราฟังดี
ไม่ได้ยิน
อืม มันดังขึ้นเรื่อยๆแล้วอะ
เราต้องหนี
โอ้
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วว่าอยู่นี่ก่อนได้ไหมอ่ะ
โอ้ยพักแป๊บนึง
พักขอพัก
อืม
เหนื่อยมาก
โอ้ย น่ากลัวมากอะบอกว่าจะไม่ตามมาแล้วเนี่ย
โอ้ยขอพักหายใจแป๊บนึงนะไม่ไหวอ่ะ
คอแห้งเออเมื่อยมากเมื่อยขามาก
น่ากลัวมากอ่ะ
ใช่แล้วแบบ ตามไปดูที่ตอนนี้คือวิ่งหนีจนหิวหมดแล้วอะ
เสียงนั้นคือน่ากลัวมากเป็นเสียงฝีเท้าแบบตบตบ
แล้วตุ่มตุ่มตุ่ม
ใช่แล้วมัน
โอ้ย
ไม่รู้จะหนีไปไหนเนี่ยถ้ามาอีกอ่ะ
เออ
จริงถ้ามาอีกนี้เผชิญหน้ามันเลย
ไม่ไหวละ เดี๋ยวได้ยินไหม
เฮ้ย
เสียงเดิมหรือเปล่า
เสียงมาแล้วอะ
อุ้ย
ทำไงดีอ่ะ
ทำไงดีเราจะไปไหนหรือว่าหนีอ่ะ
เราต้องหนีหรือเปล่า
มันจะไปเฮ้ยแต่ถ้าเข้าไปเราหลงป่าเลยนะถ้าเราเข้าไปลึกกว่านี้
แต่ เสียงใกล้ขึ้นมาแล้วนะ
เอาละเอาปะ
อ้าว
อ้าว
อาเจมส์
อาจจะ
อาเจมส์สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เหนื่อยมากเลย
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
เด็กๆ
อาเจมส์มาทำอะไรที่นี่เหรอคะ
แม่เจมถามพวกเธอก่อน พวกเธอมาที่นี่ได้ยังไง
คือพวกหนูอะค่ะไปวิ่งเล่นแล้วก็อยู่ดีก็เข้าไปในห้องมืดอะค่ะ หลงเข้าไปในห้องมืดค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ที่ตึกนู่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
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 แล้วจากนั้นเนี่ยพวกหนูก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินตุ่มตุ่มตุ่ม
ใช่
พวกหนูก็กลัวมากก็เลยวิ่งหนีแล้วค่ะพวกหนูแบบวิ่งหนีไปหลายที่มาก
ใช่ค่ะแล้วฝีเท้านั้นนะคะก็เดินตามพวกหนูตั้งแต่ในห้องนั้นมายังป่าเข้าถ้ำจนมาถึงที่เนี่ยค่ะก็ยังได้ยินค่ะ
ใช่
รู้หรือเปล่า
อืมตามไปทุกที่ค่ะ
เสียงนั่นแหละ เสียงของอาเจมเอง
อะ อาเจมส์ยังไงนะคะ
พออาเจมรู้ว่าเด็กๆเข้าไปที่ตึกใช่ไหม แล้วก็นานแล้วไม่ออกมา อาเจมก็เป็นห่วง ก็กลัวเด็กจะหลง ก็เตรียมขนมเตรียมอะไรมาให้นี่แหละ เนี่ย
ฮะ
ก็กลัวหิวกันนั่นแหละ เนี่ยเลยตามมาถึงที่นี่เลย นะกินเอาไว้กินเอาไว้กิน นะเด็กๆคราวนี้เวลาไปที่ไหนนะ
หนูขอสังขยา
เวลาไปที่ไหนอย่าลืมถ้ามันได้กลัวหรือว่าเราไปหลงที่เนี่ยเราพยายามอยู่นิ่งๆไว้ก่อนอย่าเพิ่งตีโพยตีพายแล้วก็หนีไปยิ่งหนีไปนะเราก็จะเหนื่อยแบบนี้แหละ
นั่นแปลว่าเจมตามพวกหนูไปตั้งแต่ห้องมืดไปในป่าในถ้ำแล้วก็
โอ้ย แล้วก็ที่นี่เหรอคะ
ที่นี่
ใช่แล
โ
้ว
โอ้โห
อ้โห
นะ
ตกใจหมดเลยอ่ะ
โอ้ย
คราวนี้อย่าตีโพยตีพายนะเด็กๆถ้าหลงอะไรพยายามหยุดอยู่กับที่ก่อนโอเคแล้วพยายามหาขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
โอเคค่ะ
ไปค่ะ
นะครับเด็กๆวันนี้อาเจมอยากจะสรุปข้อคิดจากละครสั้นที่เราได้ชมกัน เด็กๆกำลังเปิดเทอมใหม่บางครั้งอาจจะเจอกับเพื่อนใหม่หรือครูประจำชั้นคนใหม่เด็กๆอย่าเพิ่งทำท่ากลัวหรือหวาดวิตกไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้บางครั้งครูเอาลุกเขาอาจจะโหดแต่เขาอาจจะใจดีก็ได้นะหรือว่าเพื่อนบางคนอาจจะเป็นคนที่จะเป็นเพื่อนรักตลอดไปก็ได้เพราะฉะนั้นอยากจะฝากไว้นะครับว่าอย่าตื่นตระหนกแต่ให้เราที่จะเปิดใจแล้วก็ยอมเรียนรู้ด้วยความกล้าหาญนะครับ หลังจากนี้เรามีอะไรต่อ
งั้นเราไปพบกันในช่วงหน้าค่ะน้องๆไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ